เครื่องน่ะหลายอยู่ทุกคนแต่ว่าราคานี่แพงแฮงเนาะหกร้อยบาทแต่ว่าเป็นเป็นเครื่องที่งามเนาะเครื่องงาม
เด้อเอาไปขายเยอะเกินก็ได้ก็เอาอันนี้ลงเลยมั้ง
<laughs> อัด
อ่ะแค่นั้นนะ
มันหัดบ่
เก็บได้ไหมยังพอหนึ่งนาทีซ้ำเนี่ยมันกระไร
ไล่ลงฮอดลุ่มเลย
เออย่านแต่มันมีแบบสแกมเมอร์เนาะมันสแกน
สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนมื้อนี้ค่อยสิพานะขึ้นไปข้างๆข้างถึงเนาะสายใต้ใหม่ทุกคนค่อยก็ได้ซื้ออะนะบ็อกเซอร์เนาะค่อยก็ขึ้นไปคนเดียวอีกบัดนี้เนาะขี่ลิฟต์ไปคนเดียวเลยนะอ๋อค่อยก็เริ่มหูจักแล้วทุกคนเริ่มหูจักแล้วเด้อเนาะอ่ะเดินย่างขึ้นไปนำว้าบ่อนร้านขายเครื่องโคตรหลายเลยทุกคนอยู่ข้างๆเครื่องนี่นะโอ้หลายแห่งเนาะเดี๋ยวหารอเบิ่งเครื่องก่อนรอเบิ่งเครื่องก่อนเด้อบัดนี้ก็จะได้เสื้อนะกันลมทุกคนกับทรงเนี่ยเนาะเพราะว่าทรงที่เราจะนุ่งมันต้องเป็นแบบเป็นแพรเนี่ยนะทุกคนที่ว่าเราใช้แบบเดินทางไปหั่นไปนี่นะโอ้เสื้องามแฮงตัวนี้โอ้หกร้อยเครื่องน่ะหลายอยู่ทุกคนแต่ว่าราคานี่แพงแฮงเนาะหกร้อยบาทแต่ว่าเป็นเป็นเครื่องที่งามเนาะเครื่องงามหลายนี่อันนี้เป็นป้ายที่เพิ่นบอกนั่นแหละอันนี้เป็นโปรโมชั่นซื้อร้อยแถมสิบฟรีหนึ่ง
สิบห้าใบก็พันสี่คนละเจ็ดร้อยป่ะเก็บไว้เลยใครก็ได้เก็บไว้ไม่ว่าถูกรางวัลอะไรแบ่งกันคนละครึ่ง
อ้าวมีหัวเขาเอ้ยทิพไปทางเดิมเพิ่นขึ้นมาก่อนเนาะเขามาตามหลังโอ้ได้ไปข้างล่างเนาะหรือว่าทางลุ่มที่ย่างผ่านเข้ามาแล้วทุกคนบ่อนขายเครื่องอ๋อโธ่ป้าเซอร์ตัวนี้งามแฮงมีแต่ตัวงามๆเลยเซอร์เนาะในหาสิพาขึ้นไปเบิ่งชั้นที่สามอันนี้ชั้นที่สองแต่ราคาก็มิธรรมดานะทุกคนมีห้างฟิตเนสเด้อนี่บ่อนออกกำลังกายเกือบงามเนาะ
เอ๊ะบ้านเจ้าค่ะ
ความยาว
ซื้อเกิบเวลาน้อย
ความยาว นี่ตัวนี้เลยได้นี่
ไอ้เนี่ยใส่ได้
พอดีเลยมั้ง
พอดีเลย
พอดี
อืม
พอดีเลย
นั่นแหละ
โอ้
ได้เลย
<laughs>
<laughs>
แค่มาจากบ้านเนี่ยนะนี่
บ่มีสีนี่หวะอันเดียวกันบ่นี่ไงสีได้งาม
ดูไซส์
ตัวนี้โอ้ตัวนี้มันใหญ่กว่า
สีโบมีได้บ่เด็กน้อยส่วนหลายเขาสิมักสีโบดิมีบ่
เอาบ่
ใหญ่กว่านิดเดียว
ใหญ่กว่านิดเดียวเนาะเอา
เผื่อไว้ <laughs> มีเผื่อไว้บ่
บ่เผื่อได้เกินมันใส่บ่พอดีเลย
เออ
เออนี่ได้อัน
สีเหลือง
ต้องเอาบอนตีนให้เนาะ
แค่ข้างนอกก็ได้แล้วข้างในอีก
เดี๋ยวที่เพิ่นเลอะซื้อเกลือพลานน้อย
พอดีเลย
ในหายังเลาะเบิ่งพาเลาะสมเบิ่งเกือบอันนี้เขาเอิ้นไซส์ใต้ไม้เนาะ
น่าจะแม่น
อืมแต่ว่าเครื่องถือบ่อยู่นี่
บ่ฮู้คือกัน
เนาะเบิ่งคือว่าราคาก็
โอนนะ
ได้พาย่างเลาะเบิ่งทุกคนเบิ่งทวิตเฮาเบิ่งอยู่ทางลุ่มหาเครื่องมีแต่ตัวคักๆเลยนะแต่บัดพอเฮาย่างมาเบิ่งข้างเทิงแล้วนะเครื่องอู้เฮงสุดยอดหลายอันนี้จะเป็นแบบถ่ายอันนั้นเนาะแล้วก็เอาเซอร์เขาเรียกเขาเอิ้นโกโปรนะทุกคนนี่จะเป็นมีดเป็นอันนี้ครบเนาะโอ้กระบองก็มีย่างได้บ่เนาะคือคือย่านแท้ย่ามันตกลงไปนะทุกคนอ๋อแต่ว่าสุดนี่สุดยอดแฮงเนาะนอนป่าสุดตัวนี้ก็คักอยู่เราเราเบิ่งเสือ
หึ
อยากอยากได้เสือกันลม
เสื้อกันลม
นั่นแต่ว่าเลาะเบิ่งก่อน
เสื้อหนาวบ่
แม่นเป็นทรงเนาะเป็นทรงแพนี่ทุกคนทรงแพเนาะก็งามอยู่มีแต่โตคักๆโอ้ยังหล่อเลยคิดว่าคนอันนี้น่าจะเสิร์ชโทรศัพท์ได้อยู่แต่ว่ามันเอาเสิร์ชแล้วมันสีทูด้วยทุกคนทรงอะครับมีแต่แบบสุดสุดยอดเลยมักแบบใดก็รอเบิ่งเครื่องกระเป๋าเป็นพลกาลายนะทุกคน อยู่ไหนนี่เขาค่อยเบิ่งตามแผนที่น่าจะเอิ้นว่าสายใต้ใหม่เนาะ ย่างเลาะเบิ่งกระเป๋าแล้วก็มีบ่อน อันนั้น บ่อนเพิ่นมาเฮ็ดบัตรประจำตัวเนาะ เฮ็ดเฮ็ดบัตรของคนไทยหั้นแหละทุกคน ถ้า คือแบบมีอยู่ทางลาวเรานี่คือสิดีเนาะ จึงได้ไปซื้อแบบสะดวกสบายนะทุกคน เออแถวนี้มีเยอะปานเลยแถวเนี้ย แบบเครื่องมันจะบางๆมาแล้วนะ นี่คนเพิ่นสิเฮามาบ่อนนี้ ใหญ่แฮงเนาะ พู้นข้างพุ่นก็มีทุกคน บ่อนเฮาแนมเห็นนั่นเด้ นี่เสื้อกันลม ขอยย้านร้อนพอดีอันนี้เนาะ แต่ว่าใหญ่ดีอยู่นะทุกคน น่าจะเป็นแบบพวกเครื่องมือสอง นี่มันก็คักอยู่มันมีหลายสี ได้ผ่าผาย่างมาเบิ่งข้างนี้ มีหัวเพิ่นขายแบบอุปกรณ์ถ่ายคลิปนี่แถวนี้คือกันบ่เนาะเป็นพวกกล้องพวกอันนี้นะ น่าจะมีแต่เสื้อผ้าเพราะว่าแนมไปแถวนี้มีแต่เสื้อผ้าเนาะ ในสิพาย่างเลาะเบิ่งทุกคน น่าจะมีแต่เสื้อผ้าทางนี้เนาะ โอ้โห เสียว ยังมันนิติ คือตัว โอ้ ชั้นนี้แบบ ร้านเช่าพระ โอ้แถวนี้มีแต่ร้านเช่าพระมาเลยเนาะ เนี่ย โหขายขายยังไงเนี่ย ตัวนี้ขายยังไงใบเท่าไหร่
ใบละสิบบาท
ใบละสิบบาท และนี่จะเป็นแบบร้านเช่าพระหมดเลย ชั้นน่าจะเป็นชั้นที่สามแถวเนี้ย ซื้อพระขายพระว่าได้มีครบหมดเลย ชั้นนี่นะมีแต่แบบบ่อนขายพระวันนี้หมดเลยนะทุกคนสุดยอด ครบเครื่องเลย หลายแห่ง แบบเลยมีหมดอยู่เนี่ย ถ้าเป็นเงินกีบมันมีขาย แบบเต็มหมดเลยนะทุกคนบ่อนเนี้ย รุ่นเก่าๆเนี่ยมีครบ อยู่สั้นน่าจะแบบ สั้นสุดท้ายแล้วแถวนี้เพราะว่า แนมไปก็ไม่เห็นสั้นอื่นอีกแล้วนะ
พระมันสร้างเยอะก่อนมีหลายชั้น
ตลาดอัดแน่นไปด้วยพระทุกคน แบบพวก เอ่อเศียรพระเศียรพระนี่อยู่นี่เลยเต็มเลย
อันนี้
อันนี้จะเป็นบอลโนด ไปทิพย์สีโนดบ่นี่
นวดวะ แผ่นป้ายที่หนึ่งแผ่นป้ายที่สองแผ่นป้ายที่สามกรุณานั่งเก้าอี้ เปิด เปิดฝาข้อที่บนที่วางแขน เปิดฝาข้อ <laughs> บนที่วางแขน
เนี่ยเอาลงมานี่มา
จาก อ๋อมันต้องมีอันอันนี้ขึ้นมั้ง <laughs> เห็นไหมไม่เห็นเออนี่ไงวะตรงนี้
โอ้
เออเราเท่ากับกดเงินใส่มั้ง ใส่ธนบัตร นั่งนั่งพักตามสบาย โอ้เก้าบาทเป็นหกนาที ห้าสิบบาทเป็นสิบห้านาที อันนี้
ร้อยบาท
หนึ่งร้อยเป็นสามสิบนาที
ลอง
นั่งบ่ลองเนาะ
อ๋อไอทิพย์ไอทิพย์นั่งวะ
เทียบลัง
<laughs>
ไหนนะ
นั่งแล้วติงไม่ได้
อ๋อข้างนอกนั่นเด็ก
มันหัดไว้เลยมันบ่
อ๋อมันมี ห้าสิบบาท มันมีไปหาสิบบาท มันจะเศร้านาที หกนาทีแป๊บเดียวเนาะ
เออ
เออลองหกนาทีก่อนเนาะจะลองไหม
ว่าไอทิพย์ไอทิพย์นั่งรถ
ได้หันฟ้านั่น เด้อเอาไปไหนอยู่เฮินก็ได้ แล้วก็เอาอันนี้ลงเลยมั้ง
<laughs> อัด
อ่ะแค่นั้นนะ
มันหัดบ่
เห็นยังไง ซื่อๆอยู่เออมันมาแล้ว
เออมันจะลงไปเองอัตโนมัติ โอ้มันเน็ต
ผักเลย
มันเน็ตแบบนอนใช่
มันนอนไหนเองบ่นี่เออมันนอนไหน
เออ <laughs> มันหัดบ่
นี่มันนอนในร่างนี่
เออแล้วแข่งดิ
กระหนวดนะเนี่ยข้างล่างนี่นี่เห็นว่าล่างนี่มันขึ้นมาทางนี้
โอ้ มันมันมันสิติง เออ
โอ้ผักอยู่ได้สิบาง พี่พี่พี่
เอา
เออเออมึงรู้มัน
สั้นสั้นไปหมดทั้งโต
เออผักอยู่ได้
เพิ่นเฮานี่แหละแม่นออมไม่ได้
เออได้ได้มันหนวดเลยนี่ บ่ได้ไปนวดน้ำมันแม่เหล็กเขาก็มานวดอยู่นี่ อืม เออมันก็นวดผักอยู่ได้
รู้สึกสบายขึ้นบ่
เออ
<laughs>
เออผักอยู่ได้ นาทีเอา
เอาหมดแล้วบ่นี่
ยัง ยังพอหนึ่งนาทีซ้ำ เนี่ยมันกระไหลอยู่
ไล่ลงฮอดลุ่มเลย
เออย่านแต่มันมีแบบสแกนมือเนาะมันสแกนโทรศัพท์เท่าไหร่เลย ไปเบิ่งข่าว มันหนวดมัน
หลังจากเบิ่งไอ้ทิพย์โนดแล้วก็ทางลุ่มก็จะเป็นร้านขายเครื่องในทางลงทุกคน แต่นี่เฮาสิย่างมาทางพี่ก็จะเป็นร้านอาหาร ส่วนร้านอาหารเหมือนกัน เดี๋ยวย่างไปหาเลาะเบิ่งพระก่อนพาพาเลาะเบิ่งพระจังหน่อย เคยที่เป็นอยู่นี่เนาะจะได้จึงนำพากันทุกคน อ่ะทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณซ้ำนี้แหละไปเบิ่งอยู่ช่องสาวบุญมานำเด้อทุกคนเพราะว่าสาวบุญมาเพิ่นก็ถ่าย เธอเบิ่งแบบว่าเข้ามาในนี่แหละเนาะไปเฮ็ดธุระเพิ่นต่างๆก็ถ้าเบิ่งในช่องเพิ่นช่องนี้ก็สิจบไปเพียงซ้ำนี้ขอบเจอที่รับชมแล้วก็มีคำโฆษณานะ ติดตามตอนต่อไปทุกคนขอบเจอหลายๆเด้อ
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ